บ่ไอ้เกิ่งแม่นอยากตีก้นเมียจักเห็นก็ตีก้นลูก
บ่บ่ได้กูตีกูเมียตีกูลูก
เดี๋ยวนะ แต่น้องลอยพี่น้องเออเถอะน้องลอยเห็ดหยังอันนั้นน่ะ ดึงไม้ดึงตอกอยู่น้องเพลงไปใช้แล้วน้องเพลงน่ะบ่อ้าเถอะสวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะบ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยมื้อนี้ก็มาหาทางน้องหลอยอีกแล้วพี่น้องเส้นเก่าเส้นเคยเนาะมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้ปะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนี่เด้อแล้วก็บ่คำโฆษณาเนาะเบิ่งคลิปบ่จอยนํพี่น้องเอ้ยเนาะช่วยเป็นกำลังใจให้มาจอยแน่พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งทางน้องหลอยไปเถอะไอ้เกิง
สบายดีสบายดีเบาจอยคนกู
สบายดี น้องลอยว่าคือมาอยู่นี่แหละ
เขามาอยู่นี่นะไปลิน
มาลินบ่
โดย
อ๋อเป็นได้น้องบุญมีนะใครเนี่ยละบ่
ไข่แล้วบ่ได้เป็นหยัง
เอาบ่ได้เป็นหยังแนวใดมื้อนั้นก็ว่าเจ็บท้องว่าบ่ได้เป็นหยัง
ไปเว้า
เอ้าก็เมียเจ้าไผเว้าฉัน
เขาบ่เห็นว่าอยู่เจ็บท้อง
เมียจะเป็นคนเว้าเองยังว่าผู้ใดเว้าแม่นว่าน้องลอยจะเว้าหรือว่าแม่นเออ
อยู่เฮาเห็นว่าเจ็บท้อง
จักแล้ว
โอ้ก็แนวอยากอุ้มมันก็แม่นแล้ว
อันนี้คอยกับบ่จักน้ำคือกันเด้
คนมันติดมือติดตีนก็อุ้มมันคันบ่อุ้มมันก็ให้
อืมบ่แล้วมื้อนั้นมันนอนอย่างเดียวเนาะ
เอ้า
ข่อยมานะข่อยบ่จักคือกันแล้ว
อ้าวมันนอนแล้วคน
เมียเจ้าว่า
นอนมันก็ฆ่าอยู่กันตอนยามมันนอนก็นอนแล้วว่ะ
น้องลอยจนอยากให้ว่านั้นน่ะ
ให้ผัวไปใจน่ะ
เออ
ให้ผัวมาอยู่นะ
ให้ผัวมาอยู่นำผัวก็ไปทางไหนก็บ่จักแม่นบ่ไอ้บุญเกิง
ผัวไปหากินห้วยธรรมกร
อืม
ผัวไปหากินเด้ไปทำมาก่อน <laughs> พออยู่นำเมียนี่เจ้าก็ได้
เอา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 
เอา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 หยังอีกแม่นว่าไม่แต่ว่าตีก้นลูกเรื่อยๆอยากตีก้นเมียก็จักอันนี้นะ
ก็ในคือตีอยู่นะเฉพาะ
บ่ไอ้เกิง
อืม
แม่นอยากตีก้นเมียก็จักเห็นก็ตีก้นลูก
บ่บ่ได้กูตีกูเมียตีกูลูก
เดี๋ยวนะ แต่น้องลอยพี่น้องเออเถอะน้องลอยเห็ดหยังอันนั้นน่ะ ดึงไม้ดึงตอกอยู่น้องเพลงไปใช้แล้วน้องเพลงนะบ่อ้าเถอะน้องลอยขังเห็ดหยังไก่นะ
มันกินข้าว
มันหายไปใช้ตัวหนึ่งนะ
เนี่ยก็
ไก่มันหายไปใช้ตัวหนึ่งนะ
ไม่ใช่ไก่สามตัว
สามตัวสีไก่สี่ตัว
เฮ้ยสิเอ้ยเจ้าตาผ่าแล้วครับ
สะพานเนี่ยดีไอ้กัง
เออถามเบาเราดู
สี
ถามเบาเราดู
คือไก่สี่ตัวเหลือสามตัวนี่ติ
ไก่
เอ้
น่าตาพลาดแล้วไปว่า
วะซื้อมาเองค่ะมันจักได้สี่โตมันจะออกลูก
บ่แล้ว
ไก่
ตัวมาชื่อน้ำยายอันนั้นนี่ตัวหนึ่งได้ฉัน
เอากันนั่นได้
กินก็แห้ง
บัดจะ
ตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งซื้อมารอบแรก
เออแล้วก็บาลาว่าชามตูชามตูกับตัวนี้
เออสามตัวก็ อะไรสามตัวก็ตัวนี้
ซื้อมาสี่โตแต่ว่า กินไปตัวหนึ่ง
กินอันรุ่นก่อน
มารุ่นก่อนได้ซื้อมาตัวรุ่นก่อนได้ก็สองโตจำมาได้อีกที
เออ
เออจำได้อยู่
อ่าร้อย
สบายดีจ้ะ
สบายดีชาวไรอ๋อจะกินน้ำเด้อ
โอ้ วัดแม่ว่ะ
ลืมเลยว่าได้มาได้หึงบอก
ลืมเมื่อวานนี้
หากได้มาคนเดียวนี่
ลืมแล้ว น้องลอยลืมแล้ว
อันนี้บอกว่าเสร็จนะยามมื้อเช้านะนางลอย
นี่คอยเฮ็ดตรงนี้
เห็ดหยัง
ติดหัว
เห็ดหัวได้ใช้
นี่เด้
ได้จักรักเลย โอ้
เห็นหัวสิปลูกหยัง
เห็ดหัว
หัวคอยเรา
สิปลูกมะพริกบ่
อืม
ปลูกกะลีบ่เด้
โอ้ย
บ่แม่นปลูกลิ้นกับแจ็ค
มีไอ้มันก็ปลูกถ้าบ่มีเฮ็ดได้สิปลูกได้
ฉันบ่มี
บ่ยากนะคันสิคันสิปลูกอะลีนะ
หวานเอาเด้อเบี้ยมัน
เอาต้นนะนะ
อ่า
บ่ไล่หรอก
คันนั้นแม่นแล้วบ่ปลูกแล้วก้อยน้ำบ่หดนะคือเก่า
เออเฮ้ย
ให้สิหัวนางลอย
เหนื่อยไปเหนื่อย
มาเมื่อนี้แพงหนาแหลม
นั่งแล้วแล้ว
บ่
ฮะ
บ่เห็นกันมื้อหนึ่งคือหนาแหลมลง
เพราะว่า เพราะว่ามันกินข้าวสากเลยเนาะก็เลย
เฮ้ยนางลอย
โน
จับขัง
จอยลงบ่เจ้า
บ่
จอยลงเลย
จอยได้ได้ไปทางไหน
บ่มีแนวกินน่ะได้เกิ่งบ่ได้ไปหาเหยื่อง้บ่
โอ ยเมื่อวานนี้ก็กิน
กินหยังเมื่อวานเนี่ยพูด
คือบักแตง
วานนี้ครับกินอันน่ะ
ที่นี่ยัง
น้ำมาน้ำไม้
เมียว่าชื่อบักแตงผัวว่าชื่อน้ำไม้
ร้อย
สบายดีเบาลาว
สบายดีลอลาว
สบายดีสบายดี
สบายดีสบาย
เจ้านี่มักนั่งหันแต่กล้องใส่ข่อยหลายหันหน้า
บ่ได้เห็น สายบุญเพลงเด้
ใส่บุญเพลงเด้
ลงมาแล้วไปกินข้าวอยู่ฮะ
ไปกินข้าว
โน
กินข้าวกันยัง
กินอิ่มแล้วบ่
กินซีนแล้ววะ
มันกินกระดูกหมูกระดูก
กินกระเดืองงัว
อาซีดมาแต่ไส
จักเลยไปซื้อ
เขาว่าข้างแหลมเลยได้
อืมซุมเจ้าบ่มีของกินบ่
บ่มีบ่น้องหลอยของกินน่ะ
บ่เอาไปขอกินบักแตงซ้ำ
กินหมักแตงบ่
ซื้อบักแตง
เราบ่มีของกินน้องหลอยนะ
มันไม่ต้องกินอีกเลย
เออ
จะคือไหวพัวจะไปเยื่องเมื่อคืนนี่นะฮะนางลอย
มันชิ้นมันว่า
โคมก็มีเลย
วันชิ้น
คลำมันชิ้น
มัน
โอ้บัญชิน
วันชิ้นอะไรกินมาได้ดิ
บัญชินแล้วบอกกินพร้อมบ่
มันสิ้นระยะบ่อย่าพาอย่าพา
หมูหมู
เอาไว้นี่ก่อน
ใช้เสือตัวนั้นบ่เนี่ย
แม่
ม
เลย
คอยเจ็บเข่าเมื่อเช้านี้เขาว่าอยากสัก
า ว่าอยากชัก
เราเลยอะเลยว่าเราว่าให้ซักเราว่า
แต่ว่ายังบ่ได้ชักบ่นี่นะ
เออขาดใจแล้วนะโอ้หมดเลย
ในเกิงว่าอยากชักแต่ยังไม่ชัก
มื้อนะมาจากโมงมื้อนะ
ฮะ
มาจากโมงมื้อนะ
ห้าโมง
ห้าโมงบ่
สี่โมง
สี่โมงจะบ่เฮาออกเมื่อจากโมงมื้อ
สามโมง
ไอ้เกิงมาหาโมง
สองโมง
ไอ้เกิงมา
เอาไปเบิ่งไม่เท่าอยู่พูไม่เท่าเราเป็นมือ
มาหาโมง
เอามาพี่ดูค่ะ
น่า
บ่ทันเป็น
มันคือไหลลงมาดูเสือจ้ะนะ
เอาเจ้าบ่จักไม่เท่าเป็นมือ
ไม่เท่า
เอายังฮู้ขนาดคนไปพุ่นก็ยังฮู้ไม่เท่ามือเป็นเขาใส่สโลว์คอยมาก็หมดสโลว์แล้วคอยมา
เออมาดูบนเพลงนะ
ยังกินข้าวบ่อิ่มจัก
ใส่ชุดใหม่ได้มันเออลูกจะมาเดี๋ยวน้องเลยยืดให้หน่อย
เด็กมากินขนมเด้อ
เพื่อน ถือเพื่อนมา
เศร้าแล้วบ่ไอน่ะ
เอามา
รถรถนางลอยรถถีบลูกจะเอาเขาเอาเขาตารางเฮือนผู้เด้ออย่าไปตากแดดตากฝน
เลย ถือเพื่อนให้จ้าขนม
คันใหญ่เนี่ยเอาเข้าบ่ได้
เยอะ
ขายบ่ได้บ่
บ่วิ
ได้คือกัน
วิทวิทได้
เอาคันได้แล้วเอาเขาไปเบิดโลด
ไก่คือว่าขึ้นเฮือนแหล้วมันขึ้นแต่หัวทีแท้
เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่าโอ้ยรถสีซื้อให้ก็บ่ยอมบ่ยอมเอาเขาห่มเขานั่นมาตากแดดเพิ่นมือเพิ่นเว้นตากแดดตากฝนมันสิเข้าขี้ชะนิม
ตรอยละตรอยละ
พังอยู่บ่เว้านี่
ผู้ใหญ่เพิ่นผู้ซื้อให้ได้เพิ่นบอกมานี่นะเพิ่นเห็น
พังอยู่
เลย
เด้
ของทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละที่เพิ่นให้มาน่ะ ให้คิดเห็นคุณค่าของมัน
เลย เลย
บ่แม่นซุมเจ้าสิได้มาซื่อๆแหละบ่เห็นคุณค่าเงิน เงินบาทหนึ่งกีบหนึ่งกว่าสิได้มาเข้าใจเด้อไอ้บุญเกิ่ง
เลย
ก็สิได้บอกได้สอนเจ้าได้มื้อนี้
เพราะว่า
อืม
ผู้ผู้ใหญ่ผู้ที่เพิ่นซอยมาเด้
ก็สิจัดชุดใหญ่ให้เจ้าได้มื้อนี้
ผู้ใหญ่ที่เพิ่นซอยมาเพิ่นบอกเพิ่นให้บอก
FC คอมเมนต์มาหลายได้ว่า เจ้าน่ะบ่ห่วงลูกห่วงเมียอืมมื้อน่ะก็ว่าลูกบ่สบายนี่ ก็ไปเสย ไปยามว่าซั่นยามได้เงินเดือนบ่เพิ่นว่าผู้ใหญ่ที่เพิ่นซอยมานี่
ที่เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้เจ้านั่น
อ่า เจ้าได้เงินเดือนบ่ไอ้กึ่งได้เงินเดือนเท่าใด
บ่ บ่แล้ว
แน่คือไปซะคือว่าเบิ่งลูก ว่าลูกก็บ่สบาย
ไอ้ลูกน่ะบ่ได้บ่ได้สำบายมื้อน่ะ
เมียก็จนสิโทรหามื้อน่ะก็ดี
โทรเลยนะ
อ่าโทรหาก็
บัดค่อยเมื่อฮอดพี่ก็บ่ได้สำบาย
เมื่อน่ะนางร้อยโทรตามจะไหน
เออข้อยก็ได้ยินคือกัน
อ่า เพิ่นว่าลูกเจ็บท้องลูกบ่สบายยังไปอยู่ว่ะ
บ่บ่ได้สำบาย ของเล็กน้อยเขาก็โอ้งเด้
เพราะว่ามื้อมื้อน่ะมันก็บงก็บ่ได้เลยได้มื้อน่ะนะ
ก็สิแม่นชุบเจ้าเขาบ่ได้เห็น
สบายดีป้าลุงบุญเพ็ง
นางร้อยโทร เพลง
เอ้ย
อืม คือลี่
พี่มานั่งพี่มานั่งข้าง
คือลี่หลังพอแล้วมื้อนี้
ออกมาออกมาเฮ้ยอยากกินขนมนะ
ๆสาวไอแหละตัวนี่
ยัง
นี่
โอ้ยคันไอแล้วบ่กินกระยาเด้อขนม
เมื่อคืนนี้ วันเพ็ญนี้อายหมดคืนกัน
บ่ได้กินขนมบัดนี้
วานนี้บอกว่าอยากกินเด้อปลาแดกตอก
นี่ยา
กินแล้วเนาะเว้ยเอ้ย
อามอก
นี่แหละคือความหักความเมตตาจากผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
ฉันยังชื่อ
เพิ่นสงสารลูกสงสารเมีย เจ้าอ่า
อยากให้เจ้าอยู่เนาะ
เขาเขียนบอกอยู่ฮะ ให้กินเท่าใดเท่าใด
เวลาไผเป็นหยังน้อยหนึ่งนี่เออเพิ่นหักให้การช่วยเหลือเข้ามาลดดอก
อันนี้ นี่ บ่วงเด้นี่นะนี่นี่กินฮอตขีดนี่นี่นี่ เทเทใส่นั่นแล้วก็นั่นลง เข้าใจแล้ววะ
จำได้อยู่บ่ไอ้เกิง
จำ
เฮ็ดบ่เป็นบ่จักอะนะ
จำมีบ่ฉันมีบ่
แมน
แล้วแล้วเห็นได้ได้บัดนี้
อันนี้ยาแก้ไอนี่
น้องลอยจำได้อยู่บ่บ่ฮู้หวะ
ฮะ
เออ
เอาหายโลดเอาหายโลด
ข้อยไปมื้อนั้นหันไปมีเวียกแน่เห็นบ่บ่แม่นหยัง
ร้อย
บ่ลูกเจ้าบ่สะ
ขอบใจพอแม่นั่งคำข้าวมึงอยู่เฮ้ยซื้อขนมมาให้เนี่ย
ลูกเจ้าบ่สำบายเจ้าก็บ่ไป
ขอบใจ
มื้อใด
บ่
ลูกเจ้าหายเจ้าจังไป
ใจ ขอบใจ
เพิ่นก็เป็นห่วงลูกเจ้าเป็นห่วงเมียเจ้าให้เจ้าเป็นห่วงลูกห่วงเมียเพิ่นว่า
ก็มาแต่พุ่นกับแม่ก็บ่
ผมมีเพิ่นว่า
ขอบใจละลาย
สำบายอีก
ของอยู่ของกินก็คือบ่หามาให้ลูกว่ะ
อืม
ไปเลยก็ลูกบ่ห่วงลูกห่วงเมียว่ะ
เขาเห็นเจ้า
เมียก็บ่มีของอยู่ของกิน
เป็นหยังคือบ่หาของอยู่ของกินไว้ให้ลูกไอ้บุญเกิงให้ลูกให้เมีย
ไปมันบ่ได้
ไปแล้วมันบ่ได้
โดย
อ่าบ่ได้แล้วก็บ่ไปแม่นบ่
ไปคือกันแต่ว่ามันบ่ได้มันถือได้ก็บ่หลาย
บ่ได้อย่างหนึ่งเราก็หาอย่างหนึ่ง
แต่ว่าไอ้มันเราก็เลือกกินอีก
เพิ่นว่าอัน
อยากกิน
แม่นบ่นางร้อยเลือกกินบ่
เพิ่น
อืมบ่ได้เลือกเลย
เพิ่น
นั่นดิ
อ้าวคันว่าบ่ได้เลือกคอยจับเขียดหน้าคือบ่กินซั่น
นั่นแหละ
พอกินตอนนั้นเคยกินจะกินปลา
น่ะ น่ะอันนั้นแหละเขาว่าเลือกกิน
ผัวได้จับเขียหน้ามาให้บ่กินอยากกินปลาอยากกินปลาข้อบ่
มันก็ มันก็บ่ได้กินแล้วเนาะไอ้มันเกิง
โอ้
ตายแล้วบ้านี้
ไผสิหาดุบ่
ไข่นี่ไข่นี่อันไข่นี่กินโลดนางลอย
มีวิธีเลือกเอา
มาไปเอาตุ๊กตา
เราบ่กินอีกไข่นี่ก็ได้
ฮะเด
กินโลดบ่บ่พิษ
กินเนอะ
นี่อันนี้ก็ไข่คือกันนี่เขาใส่ไข่นี่ขนมนี่คอยเว่าแล้วเจ้าจังบ่เข้าใจข่อย
อันนั้นแหละเขาว่ากินแล้วนะเขาว่า
กินโลด บัดห้อยดิบผัดกินคือบ่ย่าน
เออกระปูผัดคือกิน
แม่นบ่ ฮันเด
ห้อยดิบ เจ้ากินปลาดิบบ่
ฟังฟัง
เอามาจ้า
แม่นบ่ผัวให้กินหอยดิบมื้อน่ะแม่นอีหลีบ่
ก็กินในหลีหั้นแหล้ว
เด้อ
บ่เจ้าให้กิน
ว่าเจ้าน่ะให้กินแม่นบ่
บ่ได้
เจ้าน่ะบอกให้เมียกินโลดบ่เป็นหยังดอกเขาว่า
บ่ได้
แม่นว่าไอ้เกิง
บ่บ่บ่
น่ะ
เขา FC คอมเมนต์มาได้อันนี้ใด
อืม
บ่บ่แม่นดอกเราจะกินเอง
ผลเห็นมาได้ใช้ฉัน
ถามนางลอยว่าเป็นหยังเจ้าเจ้ากินเห็นหยังหอยดิบเนี่ยเจ็บท้องเพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นก็บอกเจ็บท้อง
เรากินจะกินเอง เพิ่นก็ตอกและดิบ
ผัวให้กินว่ะกินโลดว่ะ
เขาว่าลูกกินนมกินนมแม่แล้วก็แม่กินดิบแล้วก็เจ็บท้อง
คือกันกับกระปูข้อยว่าอ้าวเจ้ากินดิบเลยบ่ข้อยกินเลยได้ข้อยยามเบิ่งก่อน
อืมกินยามเบิ่งไข่น่ะก็กินต้มยามเบิ่งโลด
อย่าเมืองเด้อไข่เด้อ
ยามเบิ่งยักหน่วยหนึ่ง
อย่าไปโทษเฮาเรากินเองเลยอย่าไปโทษเฮา
จากแล้ว
อืม
เมียจะเว้าเอง
อืมเมียจะเป็นคนเว้าเนาะ
ขอยบ่ได้โทษได้ถามว่าไผให้เจ้ากินไข่อันอัน
ค่อย
จะยาเลยขนมโมกันวันเลย
หอยอันดิบนะผัวให้กินว่ะ
แม่นบ่นางลอยเว้าแม่
บัดที่อยู่กับผัวบ่กล้าเว้าได้เนี่ยนะ
เว้าโลดต่อหน้าบ่าวลาวนี่
ป้าโทบุญมีจ้า
นะเว้าไปแล้วบ้านนี่นางลอย
เว้าไปทางอื่นเลยเราบ่ให้ดอกเราสิให้เสียงเนาะเว้าความจริง
เออหาย
เออ
หายกินบ่กินบ่เออกินเฮ็ดเลยเฮ้ยเอ้ยบ่มีตากเฮ็ดให้มันเอา
แม่นบ่
เขาว่าครัวอ้าวเจ้าบ่ครัวอ้าว
น่ะ
ว่า
เธออยากกินแต่ครัว
อืม
ว่าเขาว่าโอ้ยข้อยกินบ่ได้ดอกข้อยว่าแบบนี้
หอยอีหยังก็
ขอให้ทะเล
หอยสรีนี่มันคมแล้วข้อยเออ
หอยเชอรี่ป้าคือกะกินดิบ ดีแล้วจะบ่เบื่อหักแต่กระเพาะก็อยู่หั่นเด้อหอยเชอรี่นะ
เออ
เออ
เดี๋ยวว่าต้มเอา
ไม่ต้ม
เขากายนั่นแหละข้อยต้มเมาข้อยฮะ
ขนาดเขาไปกินนั่นหัวมันสิบ่ออกตามันน่ะก็ยังเบื่อ
ข้อยก็ต้มเมา
ตามันได้เช้าเอาว่าตา
เด้อ
ออกตามมันนะ
ขนาดนั้นนะ
ขี้อัน
เจ็บท้องไหน
ป้าขอคิดว่าหอยทะเลใดเพิ่นเว้ามื้อนะ
ข้อยว่าคมคมคมบ่กินบ่กินข้อยว่าบ่กินบ่กินคม
อื
เพิ่น
ม
เฮ็ดไปซื่อๆเลยนางลอย
นำ
หอยเชอรี่นะเขาต้องต้มให้สุกๆเด้อ
ผัวจะบอกกับบ่กินเด้อบัดนี้
ขนาดขี้ป้านี่มักต้องคมๆได้
ป่าเขาคิดว่าที่แรกเพิ่นว่าห้อยอาปากของกวางเขาคิดว่าเป็นห้อยอันทะเลแหละเนาะ
อืม บ่หอยส
อืม
เข้าใจไปแล้วเออค่ะมันห้อยตัวนั้นนะกินดิบก็สิบ่เป็นหยังแหนะ
รี หอยสรีหั่นแหละ
แบบลวกบ่สุกปานใดเด้เด้ก็เข้าใจอันนั้นป้า
ตื่นมื้อเช้าเพิ่นว่าข้อยจิบท้องอ้าวไผบอกให้เจ้ากินข้อยว่าจิบท้อง
กระเพาะกระพิษหอยเชอรี่นะ
เฮ็ดไปแล้วน้องลอย
นางลอย
ว่าผัวบอกแล้วบัดนี้
ดีแล้วบ่เจ้าบ่หักหักหลองหักไหลอีกฮะ
เออ
โอ้ยหอยอันนี้ซับ
ไอ้เกิงก็บ่ห้ามเมียได้บ่นี่
อ้าวเราอยาก
หรือว่ากินน้ำกัน
เราอยาก
เราอยากอะไร
กินน้ำกัน
กินน้ำกัน
กิน
ฮะด
โอ้ย
ี โอ้ยอันเดียวกันฉัน
ของแม่
กินน้ำกันอยู่
ของเราอยากเราก็กิน
FC เพิ่นว่าขี้ข้านอันดังไฟต้มบ่ว่าพากันกินดิบ แม่นบ่ดังลอย
กระปูดิ
นานเลย หัวอีก
มันค่อยเว้าแล้วบ่ผิดนะก็ว่าจะกินนะก็เดียวดิบนะ
จะไป จะวิจาทาน
อันนี้แล้วตัวการมันปัญญานพยังบ่ยะ
อ่า อืม
นางดีๆเรื่องไหล
ผัด
หอยเชอรี่
หน่อย
อะผัดอันนี้เขาให้กินผัดบ่กิน
อ่าอันนี้มันได้ได้นี่นะบ่ซุปไปได้ก็กินได้
อ่า
มันมีวิตามินจะหูอยู่บ่บำรุงอีกนี่นะบำรุงร่างกายไข่นั่น
อ่า
กินได้ บัดย่านบัดหอยดิบบัดบ่ย่าน
โอ้ย
เขาก็ฆ่ากัน
หอยเชอรี่แล้วชุดอยู่ในหันแล้ว
อันนั้นแหละอันเบาลาวเว้าหาแม่นครับว่า อันคืออันบ่ได้ไปหาของกินว่าหน้าพาเพิ่นเลือกกินเจ้าสิหาในได้ได้
ห้าต่อหนึ่งมันจะกินอย่างหนึ่งสิ
เออ
เว้าไปบาดนี้
อยากเลือกกินเขาก็บ่จักลายสิหาคือกันแหละ
แม่นบ่น้องหลอย
กดรอ
เจ้าคือบ่งมหอยนะมาไว้ให้หลายๆหอยจูบนะมากินหอยน่ะคือว่ามื้อน่ะไปนอนข้าวเรียงได้ปักหลายๆหนึ่ง
อืม มันบ่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้
นะ
หลายคนไปเอาแล้วหลายคนลงเอาแล้ว
มันบ่ได้ บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลายคนงมมันก็หมดเนาะ
มันก็หมดแล้วเจ้าจับคอยจับมันแม่นว่าแต่ผู้เดียว
อืม
FC โอ้คงอยู่คงกินบ่อึดได้นี่ว่าไปแป๊บเดียว ได้มาบักหลายๆหนึ่ง
มันหลายคนมันไม่ใช่ผู้เดียวเรา
ย่างไป พูดเพลงอย่ากินเด้อขนมหัวยันไอตึง
บ่ต้องกินข้อยบ่ให้มันกิน
เช็ดแม่เมียนหมด
อาหารปากแม่แล้ว
บ่ลือ
นี่เจียวไข่นี่
เอาก็ก็ก็
โอ้โหโอ้ย
ก็เกือบมา
ให้ลูกนี่ต้มไข่เจียวไข่ให้กิน
อย่าไปจับมันแนวนั้นนะมันติดแล้วมันยากได้
อืม
ลูกคอยเจ็บท้องว่าไปหายาได้เจ็บท้องก็บ่มี อยู่เอาชื่อมาหนึ่งเบิดละบ่วะ
โอ้
โทรหาผัวอีกติ
โทรหาผัวบ่หลับ
ผัวก็บ่หลับ เจ้าเป็นหยังไอ้เกิ่งบ่หลับ
มาซะเขามีโทรศัพท์
บ่ได้แม่นเบอร์เรา
บ่แม่นเบอร์เราบ่
เบอร์คนไปนำกัน
อ๋อ แม่นบ่น้องหลอย
โดย
จักแล้วขอบ่ฮู้กัน
หมอนี่
ทำนี่แห้งติดนะทำนี่
หมอน่ะก็ปงลงก็ไหายอะไรปกติมันบ่ได้ไหายแบบนี้เด้จะไปกินหยังเขากินหอยดิบว่ะโอ้ยลูกเจ็บท้อง
อยากกินแล้วบัดนี้
ไปก็เจ็บท้องอีกบาดนี้เออ
บักคอยอยู่นะว่าเห็นว่าสิหายแต่ว่าเมื่อวานนี่ก็อยากจับด้วยนี่โอ้ยลูกบ่สบายแล้วนี่ลูกบ่สบายคอยว่าปะนาคอยว่าอย่าไปอุ้มมันนาให้มันลินนา
น่ะ โอ้แล้วมันติดมือ
ติดมือ
แล้วมันสิปงบ่ได้
เออ
ขันอูบหลายเด็กหน่อย
อ่า
อะเด้
เห็น
เจ็บเด้
หนึ่งก็
อย่ามันให้มันเฮ็ดตามมัน
เจ็บเด้
โทรมา
คนมัน มันแม่นคนนั้นนั่น
กินด้วยยาแก้ไอนะเบิ่งฮะ
เอาให้มันกินดู
จาน
เขาเขียนว่าในใด
กินได้เหรอ
เนี่ยมันเขียนไว้อยู่เลย
ให้น้องบุญเพ็งกิน
หนึ่งบวงคูณสามเนี่ยแต่ว่าสามสามเวลาบ่
อืมเช้าเที่ยงแลง
หลังอาหาร
ต้นโชดจ้ะบ่สบายแน่น้องบุญเพ็ง
ยาละลายเสมหะยาละลายเสมหะทำให้
มันผิดตัวนี้
มาเห็นก็บ่กินแล้ว เจ้าให้กินให้ตื่มได้
การไอ
แต่บ่ให้กิน
สำหรับ
เออ
ขนาดตะกะแตนเรามากินนี่ค่อยไปให้มากิน
ทารก นี่ เศร้าบ่วงแรงบ่วงเที่ยงบ่วง
อืม
น้องลอยก็กินบ่ได้ไว้หายก่อนยังกิน
กินรถบนเพลงเอาบ่วงหนึ่ง
มา
ลอยเป็นหยัง
น้องลอยเจ็บท้องแม่นว่าน้องลอย
ยังบ่เซาบ่เจ็บท้องน่ะ
เศร้าเลย
เดี๋ยวหาหยังก่อนเดียวนี่บ่าวลาวถามน่ะบ่ได้ยินติ
เช้าแล้วน้องลอย เออ
ได้ยินแล้ว
นั่นคือบ่ตอบซะ
เออ
เช้าแล้ว
แน่
เออ
เออ อย่าดีไอ้
อย่า
อย่านี่ไอให้กินโลด
นั่นแหละดีไอ้ดี
กินบนหันมันก็เศร้าเลย
บ่ได้ไปยามบ่เมื่อคืนน่ะ
ยามยังเขาอัน เขาปนอยู่จัดสรร
ฮะ
นั่นไปรัดคนนั้นเขาปนอยู่จัดสรรในสามคน ใส่โมงมัด
สามคนมาปุ้น
อืม
ป้นหยังอันนั้นน่ะ
ไอ้โมงเบิด
ปนเอาเงินอยู่แล้ว
ไงหนทางบ่
ในเฮือน
กระเหย้าก็เด้อ
ได้เงินไปเท่าใดน่ะ
หวายเขาชูจักนำเลย เขาพายไปเลย เอาไปเลย คนหนึ่งหันแล่นลงมาพี่
อ้าวก็เจ้าของเขาก็ฮู้ที่ว่ามีเงินเท่าใดนะฮะ เจ้าของเงินน่ะ
เขาได้เขาว่า
มีเงินมีคำเท่าใดก็โจรปุ้นไป
เขาได้เขาว่าสิบ
เจ้าของ
อืม
ล้านว่ะ
อืม
แสดงว่าเขาฮู้ที่ว่าเจ้าไปขายของหยังมาหรือว่าได้เงินมาจากไสนั่นนี่
โทรศัพท์เครื่องหนึ่งนี่ว่ะ
อ่า โจรมันน่าสิมันสิน่าสิฮู้การเคลื่อนไหว
คนแถวบ้านนะมั้ง
แม่นว่าฮู้ว่า คือนางร้อยนี่เออมีเงินเด้อนี่ เงินมาแต่ไสขายมาให้ขายหยังขายนั่นขายนี่
สำบายดีบ่
ใช่น้ำนะ
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีเบา
ไอ้เกิงเวลาลูกเป็นแกบ่ไปเด้อไอ้เกิงเด้อบัดนี้
เอาคนเดียว
อืม
ไม่ว่าเอาหยุดก่อน
เอาซ้ายเขาเลย
จ้าจ้าจ้า
คือเถื่อนแท้แถวนี้มีการจี้กันปล้นแม่นเรื่องจริงบ่นี่นะ
ยาม ยามลูก
เรื่องจริง
เอาน้ำมากิน กินน้ำกินน้ำลองลง
เรื่องหยังเนาะมานำบ่ทัน
บ่บ่ได้ต่อแล้วเพราะว่าเบิ่งชื่อผู้ใหญ่ใจดีอย่างไรนี่จำบ่ได้
อ้าว
โอ้ย
ไอ
เฮ้ยอิหยังติดท้องอะนะ
เช็ด
เบิ่นเพ่งอิหยังอะ
ไปสั่งอันนี้บ่
อ้าโธ่
อ๋อเดี๋ยวไม่จานเนี่ยนะนะโอ้
ขี้
กินหมักตะกบแล้วเสร็จอีกแล
ในมักตะกุก้
ววันหนึ่งสิไออีกแล้วแมลงนี่
ไปให้กิน ไอ้เกิ้งก็จักในเอามาให้
บ้า
<laughs> บ้า
เว้าไปทุกที
ไปฉัน ไปกินตอนไหนฉันอยู่น้องกัน
มันก็ไปพุ่นแล้วมันไปไปน้ำเอือน้ำปลาน้ำ
อืม
ไอ้มือแรงจะให้กินอีกในมือเช้าให้กิน
จำได้ว่าไอ้เกิ้ง
จำได้แล้ว
บัดบัดนี้ก็บ่ไปคันว่าลูกเป็นไข้เป็นหนาวก็บ่ไปแหละ อยู่กับลูกกับเต้า
เจ้าจะให้กินอันนี้น้ำก็ได้กินผสมกันยาต้านเสือ
อื้อไผตดวะ
น้องหลอยกับจัก
บ่
กินแต่ผู้เดียว
บ่หรือว่ามานางร้อยบ่ตดนี่
ว้าวไปเรื่อยๆเลย
ร้อย FC ว่าไม่เห็นเกลือข้าวหมาเลยว่าซั่น
เกลือแต่เสาเนาะเอามาบ่ทัน
ได้ให้หมากินหรือเปล่า ตั้งแต่ดูมาไม่เห็นเกลือหมาสักครั้งหนึ่ง
เกลือแต่เช้าเลย
หัวอาหารได้ให้มันกินอยู่บ่
กินแล้ว
อย่าบอกได้ผู้เจ้าก็กินนำหัวอาหารน่ะ
บ่
เห็นบอยกัน
แบบบ่มีของกิน
โอ้
แม่นจะจกขนมเหนามาให้ลูกจะเหลนทงหนึ่ง
เด้ บ่ได้เฮ็ดหยังบ่มื้อนี้เฮือนน่ะเฮ็ดแล้วล่ะบ่
บ่ได้เฮ็ดหยังมื้อนี้
ละนงละแนงได้เฮ็ดแล้วระบงระเบียงน่ะ
เฮ็ดมาแล้ว
แล้วเบิดเลยติ
อืมมันสิทาแป้ง
อ๋อระเบียงเฮ็ดแล้วเบิดแล้ว
โดย
บ่าวลาวบ่ทันได้เห็นบ่ทันไปเบิ่งว่าเฮ็ดออกมาแบบใด
จะหน่อยยังไง
แป้นที่เหลือนี่ก็แอ้มเบิดแล้วเนาะ
หมดเลย
ตอนนี้บ่เหลือจักแผ่น
หมดเรือเลย
เหลือแต่ไม้เส้น
ไม่เซนแปดแปดแปดเซน
เหลือ
เหลือแต่ไม้เส้นแป้น
เหลือ เหลือแปดเชนผู้
โดย
ป้าดถือว่าเรือลาย
อยากได้อยู่บ่ห้องน้ำ
ไอ้เกิ้ง
นางลอย
แล้วแต่
บ้านนี้ก็เจ้าก็เฮ็ดกันนั่นออกมาเฮ็ดครัว
ฮะ
แล้วแต่บ่าวลาวนั่นนะ
จะเฮ็ดเอง
ฮะมาถามมาแล้วแต่
ก็สิแล้วแต่ยังปานข้อยสิมาขี้มาตดนำเจ้าเนี่ยข้อยถามเจ้าผู้อยู่
ละบาดนี่ เออ มัน เออ
เออ
เอานะ
ไอ้เกิ้ง
แล้ว
ต่อไป
แนวไหนน้องลอย
แล้วแต่คือแบบถ้าสิเฮ็ดให้บ่แบบนี้เด้ความหมายของเรานั่น
เฮ็ดก็เอาเฮ็ดให้ก็เอา
คันเฮ็ดให้ก็เอาคันบ่เฮ็ดให้แล้วก็
คันเว้าก็เว้าให้เป็นนี่แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิเมตตาก็ว่าไปติ
เออก็เว่าแบบนั้นตัว
อันปัจจุบันแล้วแต่บ่าวลาว
แล้วแต่บ่าวลาวแหล้วบ่าวลาว
อ่าบัดข้อยเว้าคือบ่ฟัง
เราบ่าวลาวเป็นผู้จัดการ
ข้อยสิจัดการเจ้ามื้อนี้ก็ดี
จะ จะพังเด้อบัดในคันเว้านะได้ยินไว้เกิง
คันอยากได้ห้องน้ำ
เออ
หินกับทรายที่เหลือน่ะไปขนมา
มาไว้ตารางเฮือนก่อน
อ่า
โดย
ไปขนมาให้เบิด
มีบ่รถเข็น
รถเข็นไปส่งเขาแหละ
ไปไปยืมมา
ไปยืมไปยืมเอาแต่ก็มา
เออ
แล้วมากองกองไว้ใน
ขนไว้คันเจ้าอยากได้
ตารางเฮือน
โดย
ไปบ่
เด้อ
โดยโดย
ให้เฮ็ดให้ปฏิบัติบ่แม่นสิโดยแต่ปากโดยแล้วบ่เฮ็ดเด้
บัดมาเมื่อใหม่กันยังคือเก่าติบ่แม่นได้นี่
อา ก็พุยรองน้ำอยู่พุ่นอยู่เรือนน่ะมันมีน้ำอยู่บ่อยู่เรือนหลังน่ะ
มีน้ำ
อามีก็เทออก แล้วมาโต่งอยู่พี่
เอามาพี่ เห็ดใจค่ะ
อาบ่มันใกล้ซุมเจ้า
สั้นแล้วจะตัดเห็ดอันยาวไปเลยบ่ได้บ่อย่าเห็ดเห็ดใส่คาเลยนะเห็ดใส่คาถาวรเลยนะมันแล้วมันตกมาแล้วก็มันไหลลงมาจะเห็ดเป็นอยู่บ่จะเห็ดเป็นอยู่บ่
เฮ็ดได้บ่ส่ำน่ะ
ก็บอกบอกให้เห็ดบอกแต่มื้อนั้นแล้วบอกสั่งเห็ดอันนี้จะเห็ดเป็นอยู่บ่
ให้เป็นห้องเงา
อธิบายหนะ
มันก็สิไหลแล้ว
เห็ดอยู่เทิงเลยนะสร้าง
เฮ็ดหางลิ้น
หางลิ้นหางลิ้นนั่น
หางนี่
หางนินกับว่าหางนินนะเนี่ยตอนนั้นนะตรง
บ่เฮ็ดหางลิ้นก็ให้เฮ็ด
เอาก็ได้กระโต่งอะไรเป็นห้อง
เฮ็ดเอาคืออ้ายเจ้าหาก็พอนะคะแนนซั่นน่ะก็
บอนี่นะสังกะสีมันเหลืออยู่นี่จะเห็ดเลยนี่
เออ
ยามนี้มันบ่มีแล้วคนมันหมดแล้ว
อย่าเว้า
บ่เบิดบ่เบิดเขาเฮ็ดไว้เลยเด้
แนวเราแต่งบ่ได้นะแต่มันสิตกยามใดก็ตก
อันตกเขาก็ไปตรงเอาเลยแบบนี้เด้เขาก็บ่ได้นะ
มันบ่แน่เด้
อืมเรื่องของธรรมชาติอันนั้นเราแต่งบ่ได้
ก็คือแบบกับกับพุ้ย กับพุ้ยจ้ะนะมาตรงน้ำแล้วก็มันมันเต็มแล้วก็ปิดไว้เอาไว้กินเฮ็ดคืออ้ายเจ้าเฮ็ดนั่นเด้
เฮ็ดได้อยู่บ่ไอ้เกิงแบบนี้นะ
น้ำใส่เขาก็มีแล้ว
ได้
ได้แต่ต้องเฮ็ดได้ได้บ่เฮ็ดมันบ่ได้จักเทื่อเด้
แม่นเฮ็ดให้เพื่อลูกเพื่อเมียเจ้าหั้นแหละเพื่อตัวเจ้านำ
เอ อ ตัวเจ้านำเวลาเจ้าบ่อยู่ก็
เออ
ผู้ใหญ่เห็น
ลูกเมียก็
เฮ็ด
ก็
กิน
เฮ็ดให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็น
สิฮักสิแพง แบบว่า
แม่นบ่น้องลอย
เพิ่นเห็นอะไรแบบ
นางลอย
No.
แม่นบ่โดยนั่นแหละ
น้ำในก็แบบบ่มีแบบนี้
No.
อืม
น้ำน้ำน้ำก็สั่งสางให้แล้ว
คือน้ำนี่แหละนี่ เออน้ำนี่ก็ข้อยบอกให้สูบไว้ให้ลูกให้เมียเด้อเต็มถังดำตลอด เจ้าก็บ่สูบจะสูบแต่มื้อนั้นแหละก็แล้วข้อยไปเบิ่งนี่ถังก็ยังแห้งคือเก่า
โดยก็บ่ได้สู้อีหลี
อืมบัดเวลาเจ้าไปหั้นไปนี่มาเด้อข้อยสิเว้าเด้อนี่เรื่องจริง เจ้าบ่อาบซะน้ำในกอกพูนเจ้าไปอาบที่พุ่น เจ้าบ่ย้านเพิ่นเว้าติ ของเจ้าของมีนี่เจ้าก็บ่อาบบ่สูบพู้นเจ้าไปอาบตัวนั้นพู้น
เขาเว้าให้เจ้าแม่นของเขาเด้บัดนี้
โดยก็แม่น
เออบัดเขาเว้าเด้ซะหรือสิท่าให้เขาเว้าบ่บัดแล้วคือว่าอุ๊ยย้านเขาเว้า
ห่าน
เขาร้าย เกรงใจเขา อันนี้เจ้าได้เป็นคนเว้าเองไอ้กึก
โดย
อืม
เจ้าต้องเอาของเจ้าของมันมีของ
แม่น
ของเจ้ามีมันใช้ได้เจ้าก็ต้องใช้ของเจ้านั่นน่ะ
เจ้าของอืม ไปไปใช้ของเขามันเขาเว้าแม่นของเขาได้เกิงเอ้ยยามเขาเว้าเขาเว้าเจ้าแล้วได้
บ่แม่นได้ว่าเว้าเว้าแบบว่าจะสิว่าหายเจ้าอย่างซั่นจั่งซี้เด้บ่แม่น
บ
อันนี้
่
เจ้าเข้าใจว่าให้เราเข้าใจเด้อ
อันนี้ขออนุญาตเด้อ ข้อยบอกข้อยสอนเจ้าเด้อไอ้เกิ่งเด้อ
เพราะว่า
แม
ข้อยให้เจ้าได้
โดย
่น
เจ้าเจ้าน้อยกลัวแบบนี้นะ
ดีเด้อ อา
เจ้า
ยาว
ข้อยบอกข้อยสอนบางทีคือเจ้าแหละบ่มีผู้บอกผู้สอนบ่มีผู้เว้าผู้เตือนเจ้า
เจ้าต้องบอกเราก่อนให้เข้าใจ
อืม ที่ข้อยเว้าข้อยหวังดีเด้อ
โดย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 แม่น
เออ
เว้าความหวังด
เฮาบ่ได้หยัง
บางทีข้อยก็เมื่อยเว้าเดะข้อยเมื่อยเว้าแล้วเจ้าก็บ่เฮ็ดเจ้าก็บ่ปฏิบัติอา
ี อืม
แบบนี้เราเข้าใจอย่างหนึ่งนะอธิบายให้ฟังโอ้
เข้าใจแล้วว่าไอ้เกิง
ไอ้
เข้าใจอยู่
น้อยกลัวมามาสั่งมาสอนผมว่าบ่ให้คิดนะนะ
บ่ บ่ให้คิดแนวนั้น
บ่ได้ให้คิด
บ่แม่นแม่น
เอ้ เขาบอกเราไว้
ก็ที่ว่านั่นน่ะบ่มีไผบอกเรา
อืมบ่มีไผบอกเราอะ
อืม จะเว้าเองเด้
แต่ข้อยบอกแต่มื้อนั้นนี่บ่าวลาวก็รู้แล้วว่า แต่ข้อยบอกแต่มื้อนั้นก็ว่าบ่มีไผบอกเรา
เออ ขอได้ยินอยู่นี่ก็ได้
อืมบ่มีผู้บอกผู้เบอะบ่มีผู้บอกผู้เว้า
แม่นเฮาเฮ็ดเอานี่แหละไอ้เกิงตัวใดมันสิดี
บัดหมู่สมมุติว่าไปเฮือนหมู่ก็หมู่อยู่เฉยไปหันไปนี่หมู่บ่ได้เตือนบ่ได้หยัง
อันนี้คันบ่มีผู้บอกผู้เว้า เจ้าก็คิดบ่ได้แม่นบ่ไอ้กึ
โดยมันมัน
คิดบ่ออกเลย
ในใจเราก็ตึกหลุนมันมืดหมด
อื้อ มันมืด
อ๋ออืม
คิดหยังบ่ออก